เครื่องเซ่นไหว้วางอยู่บนโต๊ะยาวเหยียด รวมทั้งถุงไก่อบหอมกรุ่นมันเยิ้ม วางเรียงรายมากมาย พนักงานจัดเรียงอย่างคล่องแคล่ว นี่คือการเซ่นไหว้สารทจีนที่ศาลตี้จ้างหวังลู่กัง เมืองจางฮวานอกจากมีการไหว้ด้วยขนมของเซ่นทั่วไปแล้ว สิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุดคือ ไก่อบ 310 ตัว และน่องไก่ 2,800 ชิ้น ส่งมาจากห้างค้าปลีกชื่อดัง สำหรับอุทิศให้กับวิญญาณเด็กโดยเฉพาะ หลินฮุยเจียน เลขาธิการศาลเจ้าตี้จ้างหวังบอกว่า ในปีนี้มีผู้ต้องการเซ่นไหว้วิญญาณเด็กจำนวนมาก เนื่องจากเด็กๆชอบกินน่องไก่ เราจึงซื้อมาให้ พิธีเซ่นไหว้สารทจีนจัดต่อเนื่อง 3 วันเริ่มตั้งแต่ 4 กันยายนที่ผ่านมา ปีนี้มีผู้ลงชื่อขอทำพิธีอุทิศกุศลมากกว่า 14,000 ราย และต้องการอุทิศให้วิญญาณเด็ก จึงจัดโซนของเล่นเด็กด้วย สำหรับไก่อบนั้น หลินฮุยจวนกล่าวเสริมว่า ห้างค้าปลีกให้บริการเป็นพิเศษ พนักงานเริ่มงานตั้งแต่ตี 4 เพื่อทันเวลาส่งมอบ 6 โมงเช้า ขนจากไถจงมาถึงลู่กัง การเซ่นไหว้ครั้งนี้ยังมีการจัดเตรียมขนมปัง บิสกิต และครัวซอง เบเกอรี่ต่างๆ ล้วนเป็นอาหารที่เด็กชื่นชอบ เมื่อเสร็จพิธีเซ่นไหว้แล้วในตอนบ่าย 4 โมง จะนำไปแจกจ่ายให้ผู้ด้อยโอกาสเพื่อไม่เกิดการสูญเปล่า แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน